สิมาถามเฮ็ดหยังว่ามีผัวไป คันใจละมาโลด มีแล้วมีอีกก็ได้ผัวซื่อๆ บ่แม่นหนี้ ธ.ก.ส.
นั่นน่ะกูบอกแล้ว บอกแล้วก็บ่ฟัง กูบอกแล้วว่าอย่าไปหาเว้าพื้นคน เห็นบ่ หน้ามึงเปลี่ยนไปเลยทุกมื้อเนี่ย อุ้ย เศร้าบัดรุ่นน่ะ
ฮะ ภาษากูเว้าพื้นคนซื่อๆ นี่นะ หน้ากูเปลี่ยนไปอีหลีติ เฮ้ย เปลี่ยนหม่องใดวะ หน้ากูก็คือกันคือเก่านั่นแหละ บ่เห็นเปลี่ยนเลย เว้าไป
เป็นโรคซึมเศร้า ถ้ามีเงินเข้าเดี๋ยวก็หาย
ถ้าชีวิตมันเหนื่อย เดินต่อไปไม่ไหว แท็กซี่กับวินมอไซค์โบกเลย เชื่อกู
มันหลายแม่นบ่
วางซั่นละ
คันมึงดูมึงมันปานนี้กูสิบอกหม่องไปเฮ็ด
เฮ็ดไส
พุ้นหม่องมืดๆ บ่มีคน
เอาแล้วแต่งกูไปละบัด อุ้ย ไปมืดปานนั้นเขาก็ได้สีกูตายต้นตัว อุ้ย นี่แม่
มึงคือสร้างกล้าเว้าอีแหลม มึงเห็นบ่นั่นกูสิ มึงเห็นบ่เขานั่งฟังอยู่นั่น มึงเห็นบ่ อยากอาย
อยากอายหยัง